สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศึกยูโรปาลีกนะครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ สี่ ของทุกๆทีมนั่นเองครับ วันนี้มีมาฝาก ห้า คู่เช่นเคยนะครับ และมีตัวทีเด็ดประจำวันมาฝาก สาม ตัวเหมือนเดิม ขอสรุปผลประกอบการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสักหน่อยแล้วกันครับ เมื่อคืนครับเฮียให้ไว้ ห้า คู่ รายละเอียดตามนี้นะครับคู่แรกครับนาโปลีพบกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างนาโปลีนะครับแฮนดิแคปที่หนึ่งสรุปนาโปลีนำมาทั้งเกมครับโดนตีเสมอในช่วงท้ายนั่นเองครับคู่นี้จบที่หนึ่งต่อหนึ่งเราเสียไปครับคู่ที่สองครับโคเปนเฮเกนพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฮียให้เชียร์ทีมเยือนนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฮนดิแคปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สรุปแมนยูแพ้นะครับโคเปนเฮเกนเอาชนะได้สี่ต่อสาม เสียอีกหนึ่งตัวครับคู่ที่สามครับอาร์เซนอลพบกับเซบีย่าครับเฮียเชียร์เจ้าบ้านอาร์เซนอลแฮนดิแคปที่ หนึ่งจุดห้า สรุปอาร์เซนอลยังคงยอดเยี่ยมนะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์คู่นี้เรากินครับ คู่ที่สี่ครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับกาลาตาสลายครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกแฮนดิแคปที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สรุปบาเยิร์นแค่เฉือนชนะสองต่อหนึ่งครับเสียไปครับและคู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดพบกับสปอร์ติ้งบลาก้าครับเฮียให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับอย่างเรอัลมาดริดครับแฮนดิแคปที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สรุปมาดริดยังคงยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์คู่นี้เรากินเต็มครับสรุปจบที่กินเต็มไปสองแล้วเสียไปสามนั่นเองครับ ก่อนจะพบเจอกันทั้งห้าคู่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสุด Exclusive ส่งให้เพื่อนๆในทุกๆวันครับฝากเพื่อนๆแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอทหนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอทหนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รวมทั้งกิจกรรมดีๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรายังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเงินสดสามร้อยบาทครับเพื่อนๆครับรอแจกเพื่อนๆอยู่ครับอยากให้เพื่อนๆครับร่วมสนุกกันครับกับการทายผลสกอร์ผลการแข่งขันนะครับแล้วก็ทายคนยิงประตูแรกนั่นเองครับวันนี้นะครับเฮียขอเลือกคู่ระหว่างตูลูสพบกับลิเวอร์พูลทายกันมาเยอะๆครับเพื่อนๆครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับและใครเป็นคนยิงประตูแรกนะครับเพื่อนๆขอเป็นสองคำตอบนะครับแต่ยกตัวอย่างนะครับถ้าเฮียหมาร่วมสนุกเลยครับเฮียหมาจะทายว่าคู่นี้ตูลูสหนึ่งลิเวอร์พูลสามคนยิงประตูแรกหลุยส์ดีอาร์สประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับทายมาสองคำตอบครับเพื่อนๆครับทายลงมาในช่องของคอมเมนต์ครับเรามีเงินสดถึงสามร้อยบาทรอเพื่อนๆอยู่ครับและเมื่อเพื่อนๆทายถูกนะครับแคปหลักฐานยืนยันส่งมาที่ไลน์ของเรานั่นเองครับที่ แอทหนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี นั่นเองนะครับร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆครับ เรามาว่ากันที่ห้าคู่นี้ครับเพื่อนๆครับห้าคู่นี้ไล่เรียงเวลากันเลยนะครับสตาร์ทกันที่คู่แรกครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับคู่กิจกรรมของเรานั่นเองครับตูลูสพบกับลิเวอร์พูลไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับตูลูสใช้ระบบเก่งของเขานะครับ สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นหลักนัดนี้เรียกมาเต็มที่เลยนะครับสามแนวรุกของเขานะครับใช้ทางด้านของอารอนดอนนัมยืนกับทางด้านของจีจิสเดลิงกาครับและอีกหนึ่งตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของแฟรงค์มากี ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับเกมนี้ rotation แน่นอนครับหลังจากที่ผ่านมาเขาเล่นแบ่งกลุ่มมาแล้วสามนัดเขาชนะรวดนะครับแต่ rotation ของเขาสภาพทีมถือว่าดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างตูลูสเยอะเลยใช้ระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม แต่สามแนวรุกครับจะปรับมาใช้ทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สครับพร้อมแล้วนะครับสภาพจิตใจในการยืนฝั่งซ้ายนะครับหน้าเป้าครับจะพักทางด้านของดาวินนูเยสบ้างครับใช้ทางด้านของโกดี้คักโปมายืนหน้าเป้าบ้างครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งขวาครับโมซาร่าก็จะได้พักนะครับใช้ดาวรุ่งอย่างทางด้านของเบนด็อกนั่นเองครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ยังดูว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไลอันคราเฟนเบิร์กจะได้ลงโอกาสครับวันเกมนี้ยืนกับทางด้านของวาตารุเอนโดและก็เป็นทางด้านของฮาวิเอลิสนั่นเองครับ ไปดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้สักหน่อยแล้วกันครับคู่นี้ครับอยู่ในกลุ่ม E นะครับเจ้าบ้านตูลูสครับเล่นมาแล้วทั้งหมดสามเกมนะครับอยู่ในอันดับสองตารางครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนในขณะที่ลิเวอร์พูลครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเลยครับเล่นมาแล้วสามเกมชนะสามเกมรวดนะครับมีเก้าคะแนนเต็มครับคู่นี้ลิเวอร์พูลจะบอกว่าดูลอยลำไหมก็ดูว่าแต้มเหนือมากกว่าครับแต่แต้มเขายังไม่ขาดนะครับลิเวอร์พูลยังต้องการอย่างน้อยๆอีกสักสามคะแนนเพื่อการันตีเข้ารอบต่อไปนั่นเองครับ ผลงานในลีกน่าสนใจมากๆครับเมื่อสำหรับสองทีมนี้ตูลูสเจ้าบ้านครับปัจจุบันนะครับผลงานในลีกไม่ดีเลยครับตกไปอยู่อันดับสิบสี่นะครับของลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสครับเล่นไปแล้วสิบเอ็ดเกมลีกครับชนะสองเสมอห้าแพ้ไปสี่นะครับมีเพียงแค่สิบเอ็ดคะแนนครับในขณะที่ลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับสามของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟอร์มดีใช้ได้ครับเล่นมาสิบเอ็ดเกมชนะเจ็ดเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งนะครับมียี่สิบสี่คะแนน คู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้สามเกมครับลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะครับเหมาชนะรวดได้ทั้งสามเกมและยิงเกินแฮนดิแคปทั้งสามเกมเลยนะครับบอกให้รู้ว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าค่อนข้างเยอะครับ คู่นี้ในหกเกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านตูลูสครับชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสามนะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยครับเกมนี้ล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะครับพ่ายคาบ้านให้กับเลออาฟมาที่หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองครับตูลูสสามเกมหลังสุดทุกรายการแพ้มารวดนะครับถือว่าย่ำแย่พอสมควรเลยทีเดียวครับเกมที่ผ่านมาที่พบเจอกันมานะครับที่บ้านของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ยิงไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่หกเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลครับชนะสี่เสมอสองไม่แพ้นะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเสมอลูตันทาวน์มาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้าเอ่ออยู่ที่ทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูล หนึ่งจุดสองห้า ครับเพื่อนๆครับมาเยือนและมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ถือว่าสูงประมาณนึงนะครับเพื่อนๆครับแต่ชั่วโมงนี้นาทีนี้ตรงข้ามลิเวอร์พูลไม่ได้จริงๆครับฟอร์มเจ้าบ้านอย่างตูลูสดูหลุดไปพอสมควรนะครับแน่นอนทัวร์นาเมนต์นี้พอจะใช้ได้นะครับเก็บไปสี่คะแนนแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าจะไปต้านทานลิเวอร์พูลไหวครับเพื่อนๆครับลิเวอร์พูลมาในฟอร์มที่ร้อนแรงจุดสังเกตนิดเดียวนะครับเกมนี้คือลิเวอร์พูลจะ rotation เองครับ rotation อาจจะทำให้ประสิทธิภาพทีมลดลงไปบ้างครับแต่เฮียเชื่อว่าลดลงไปก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ครับเพราะตูลูสยังไม่น่าจะมีฟอร์มที่ดีในการต้านทานลิเวอร์พูลไหวในเกมนี้ครับเพื่อนๆครับแฮนดิแคปเท่าไหร่ก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลครับคู่นี้ขอเปิดหัวไปที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนครับและให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับ ไปกันที่คู่ที่สองครับเพื่อนๆครับ เที่ยงคืนสี่สิบห้าทีเช่นเดียวกันครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับไบรตันโฮฟอัลเบียนนั่นเองครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับอาแจ็กซ์ครับระบบทีมยังไม่ลงตัวเลยครับปรับระบบไปพอสมควรหลังสามก็เล่นแล้วเกมนี้ลองมาเล่นหลังสี่บ้างครับเล่น สี่ สาม สาม ครับเน้นแนวรุกเลยครับเพราะว่ายังต้องการคะแนนเพื่อหวังเข้ารอบนะครับสามแนวรุกนะครับปรับมาใช้ทางด้านของสตีเฟนเบิร์กซุยยินกับทางด้านของชูปาอักบอมครับและริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของสตีเฟนแบ็กไวนั่นเองครับ ในขณะที่ไบรตันครับยังคงเป็นระบบเก่งเช่นเคยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับไล่ตั้งแต่แผงมิดฟิลด์ไปจนถึงแนวรุกเนี่ยใช้ตัวเล่นผู้เล่นหลักๆอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นฤดูเลยครับหน้าเป้ายังคงเป็นอีแวนโฟกุสันเช่นเคยครับดาวรุ่งคนที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในขณะที่แผงมิดฟิลด์ของไบรตันน่าสนใจมากๆครับริมเส้นฝั่งซ้ายคาโอรุมิโตมะตัวกลางเป็นเจาเปโตและริมเส้นฝั่งขวาเป็นอัลซูฟาติทำผลงานได้อย่างลงตัวมากๆครับ ผลงานในกลุ่มนี้กันสักหน่อยแล้วกันครับของทีมของคู่นี้นะครับคู่นี้อยู่ในกลุ่ม B ครับเจ้าบ้านอาแจ็กซ์ครับอยู่บ๊วยของกลุ่มเลยครับเล่นมาแล้วสามเกมชนะสองขออภัยครับไม่ชนะเลยนะครับเป็นเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งครับมีเพียงแค่สองคะแนนครับถือว่าทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่ดีเลยครับสำหรับอาแจ็กซ์ครับในขณะที่ไบรตันทีมเยือนครับอยู่ในอันดับสามของกลุ่มนะครับเล่นมาแล้วสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนครับคู่นี้ ยังมีโอกาสเข้ารอบตกรอบกันได้ทั้งสองทีมนะครับอาแจ็กซ์ฟอร์ม drop ลงไปแต่ว่าเขาก็ยังห่างไม่มากนะครับเพราะจ่าฝูงของกลุ่มอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยมีเพียงแค่ห้าคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นทุกทีมยังต้องเน้นอยู่นะครับเพื่อหวังผ่านเข้ารอบต่อไปครับไปดูผลงานในลีกของพวกเขาสักหน่อยเลยกันครับอาแจ็กซ์ครับถือว่าแย่มากๆเลยนะครับฟอร์มปัจจุบันของเขานะครับตอนนี้อยู่ในถอยไปอยู่ในอันดับที่แปดตารางแล้วนะครับฤดูกาลนี้ครับเขาเล่นมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดเกมนะครับชนะสี่เสมอสองแพ้ไปห้านะครับมีสิบสี่คะแนนในขณะที่ไบรตันครับอยู่ในอันดับที่เจ็ดของลีกนะครับเล่นอันดับเจ็ดของพรีเมียร์ลีกครับอังกฤษเล่นมาแล้วสิบเอ็ดเกมเขาชนะห้าเสมอสามแพ้ไปสามมีสิบแปดคะแนนครับ คู่นี้พบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้หนึ่งเกมก็คือเกมลีกที่แล้วนั่นเองนะครับไบรตันนะครับเล่นในบ้านครับกุมความได้เปรียบครับเอาชนะมาได้ก่อนนั่นเองนะครับสองต่อศูนย์ครับ คู่นี้นะครับหกเกมล่าสุดของเจ้าบ้านอาแจ็กซ์ครับชนะสองแพ้ไปสี่นะครับแต่จุดน่าสนใจคือสองเกมลีกล่าสุดเขาชนะรวดนะครับทำให้ฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากตกไปอยู่บ๊วยของตารางตอนนี้เขาเก็บหกคะแนนเต็มขึ้นมาอยู่อันดับแปดได้แล้วนะครับเกมที่ผ่านมานะครับทำผลงานดีเลยทีเดียวนะครับระบบทีมค่อนข้างลงตัวหลังจากปรับระบบการเล่นนะครับเอาชนะฮีเลวินไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ในขณะที่ไบรตันครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับหนักไปทางเสมอเยอะเลยครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเสมอเอเวอร์ตันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่ทีมเยือนอย่างไบรตัน ศูนย์จุดห้า นะครับมา ศูนย์จุดห้า ถือว่ามาสูงประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับถ้าให้เทียบฟอร์มตอนนี้ก็บอกให้รู้ว่าไบรตันน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเขาดูเป็นทีมที่ค่อนข้างเหนียวแน่นแต่อาแจ็กซ์หลังๆดูว่าเหมือนจะกลับมาได้นะครับดูว่ากลับเหมือนจะกลับมาได้ทำผลงานได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับในสองเกมลีกล่าสุดครับเพื่อนๆครับจะลองดูว่าเกมนี้ทิศทางจะไปทางไหนแต่เมื่อเน้นทั้งคู่น่ะถ้าก่อนหน้านี้อาแจ็กซ์ไปลองแน่นอนครับแต่ตอนนี้อาแจ็กซ์เหมือนจะดูดีขึ้นมาประมาณแล้วทีเดียวนะครับดูว่าระบบทีมค่อนข้างกลับมาแล้วครับ ไบรตันมาที่ ศูนย์จุดห้า เฮียมองว่าสูงไปนิดนึงครับอาแจ็กซ์ในบ้านก็มีดีไม่แพ้กันเลยครับเกมนี้ยังมองว่าอาแจ็กซ์จะเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับเพื่อนๆครับคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วกันนะครับในเมื่อทีมเยือนอย่างไบรตันมาที่ ศูนย์จุดห้า เฮียมองว่ามาสูงเกินไปครับ ไปที่คู่ที่สามครับเพื่อนๆครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันครับคาราบักพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองครับไปดูสภาพความพร้อมทั้งสองทีมนะครับคาราบักครับก็ใช้ระบบเดิมของเขานะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้ายังเป็นชิวนินโยเช่นเคยครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นครับลองดูว่าเกมนี้จะเน้นมากน้อยขนาดไหนครับแต่ยังเชื่อว่าโดยเก้าคะแนนเต็มของเขาเนี่ยยังต้องการคะแนนอีกทั้งหน่อยแล้วกันนะเพื่อลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปตั้งแต่ยังไม่จบรอบแบ่งกลุ่มนะครับใช้ระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของวิเตอร์โบนิเฟสเช่นเคยนะครับ ไปดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับคู่นี้อยู่ในกลุ่ม H นะครับเจ้าบ้านคาราบักครับ อยู่ในเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนะครับอยู่ในอันดับสองครับเล่นแล้วสามเกมครับชนะสองแพ้ไปหนึ่งมีหกคะแนนครับฟอร์มดีใช้ได้เลยทีเดียวครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับชนะรวดมาในสามเกมแรกนะครับเก็บไปเก้าคะแนนเต็มครับ ไปดูผลงานในลีกของพวกเขาสักหน่อยเลยกันครับคาราบักครับปัจจุบันเป็นอันดับสองนะครับของลีกอาเซอร์ไบจานครับเล่นมาแล้วสิบสองเกมลีกชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปสามนะครับเก็บไปยี่สิบสามคะแนนในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลนี้แข็งแกร่งมากๆครับเป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมันครับเล่นมาแล้วสิบเกมชนะเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้นะครับยี่สิบแปดคะแนนครับ คู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้เกมเดียวก็คือนะครับก็คือในเกมที่แล้วนั่นเองครับในเลกแรกที่เจอกันมานะครับในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นยิงไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวครับ ผลงานหกเกมล่าสุดของเจ้าบ้านคาราบักครับ หกเกมล่าสุดของเขาเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับเล่นเกมลีกล่าสุดนี่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเปิดบ้านถล่มทางด้านของคาปาคันสกามาได้ที่เจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยครับร้อนแรงมากๆครับ ในขณะที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะหกเกมรวดร้อนแรงสุดๆไปเลยแล้วกันครับตอนนี้จะบอกให้รู้ว่าฟอร์มของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในทุกถ้วยทุกรายการนะครับกำชัยอย่างต่อเนื่องครับถ้าให้เหมารวมย้อนไปนะครับสิบเกมครับเพื่อนๆครับจากทุกถ้วยทุกรายการนะครับมีทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเอ้ยขออภัยครับมีทั้งยูโรปาลีกมีทั้งฟุตบอลถ้วยนะครับเยอรมันครับรวมทั้งดิวิชั่นหนึ่งของเขาเนี่ยชนะรวดมาสิบเกมแล้วนะครับผลงานร้อนแรงมากๆครับเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ถึงบ้านได้สามต่อสองครับ แฮนดิแคปอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้เลเวอร์คูเซ่นเท่านั้นนะครับแน่นอนครับคาราบักดูจะเหนียวแน่นใช้ได้ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ทำผลงานดีนะครับสามเกมที่ผ่านมาเขาก็ชนะถึงสองแต่ว่านาทีนี้เลเวอร์คูเซ่นมันร้อนแรงสุดๆไปเลยครับถ้าใช้ formation เดิมถ้าใช้ตัวผู้เล่นเดิมเกมนี้คาราบักไม่น่าจะต้านทานไหวแน่นอนนะครับประกอบกับฟอร์มตอนหลังเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างติดลมบนแล้วครับเพื่อนๆครับแฮนดิแคปเท่าไหร่ก็ใส่เลเวอร์คูเซ่นไปเลยครับและให้เลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองด้วยนะครับ ไปที่คู่ที่สี่ครับเพื่อนๆครับคู่นี้ตีสามตรงนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับโอลิมปิกอสครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับเวสต์แฮมเกมนี้เน้นแล้วครับใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้ายังคงเป็นแดนนี่อิงส์เช่นเคยนะครับในขณะที่มิดฟิลด์นะครับเจมส์วอร์สเพาครับขยับมาเล่นในมิดฟิลด์ตัวรุกและทำผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับถือว่าลงตัวแล้วครับสำหรับเวสต์แฮมในตอนนี้นะครับในขณะที่โอลิมปิกอสครับใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับหน้าเป้ายังคงฝากความหวังมาที่อายุบอัลคาบีเช่นเคยครับ ไปดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้ซะหน่อยแล้วกันนะครับเจ้าบ้านนะครับเวสต์แฮมครับอยู่จ่าฝูงของกลุ่มเลยครับเล่นมาแล้วสามเกมนะครับชนะสองแพ้ไปหนึ่งมีหกคะแนนในขณะที่โอลิมปิกอสอยู่ในอันดับที่สามครับเล่นมาแล้วสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งมีสี่คะแนนนั่นเองครับ ผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับเวสต์แฮมในลีกของเขาดูยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับปัจจุบันอันดับสิบสองของพรีเมียร์ลีกครับเล่นมาแล้วสิบเอ็ดเกมครับชนะสี่เสมอสองแพ้ไปห้ามีสิบสี่คะแนนครับในขณะที่โอลิมปิกอสเป็นรองจ่าฝูงนะครับของกรีซครับเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะเจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับมียี่สิบสองคะแนนคู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้นะครับสองเกมนะครับเป็นทางด้านของอ่าโอลิมปิกอสครับเอาชนะมาได้ในเกมล่าสุดนั่นเองครับที่บ้านของกอสนะครับสองต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมก่อนนั้นนู้นเคยอุ่นเครื่องกันมาเมื่อปีสองพันหกครับเสมอกันมานั่นเองครับเวสต์แฮมยังไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับยังพบเจอกันมาครับผลงานหกเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเวสต์แฮมครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสี่หลังๆฟอร์ม drop ไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดสองต่อสามครับในขณะที่โอลิมปิกอสหกเกมล่าสุดของเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งแล้วครับเกมลีกล่าสุดเสียหายเลยทีเดียวนะครับเปิดบ้านนะครับพ่ายคาบ้านให้กับซาโลนิก้ามาที่สองประตูต่อสี่ครับแต่เกมนั้นเขาใช้ผู้เล่นสำรองลงเยอะนะครับเพราะเตรียมผู้เล่นหลักไว้สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะนั่นเองครับ แฮนดิแคปนะครับเปิดมาตอนแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำท่าจะขยับไปหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆครับดูทิศทางน้ำอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับว่าจะไปเท่าไหร่นะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมแน่นอนครับเพื่อนๆครับตอนนี้เวสต์แฮมก็ดูแกว่งๆนะครับดูยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่แต่หลังๆครับเฮียดูเกมของเวสต์แฮมแล้วค่อนข้างลงตัวใช้ได้นะครับเขาเล่นมาเนี่ยฟอร์มการเล่นเขาไม่ดีนะครับก่อนหน้านี้เขาแพ้มารัวๆเลยนะครับแต่ว่า ดูระบบทีมค่อนข้างลงตัวใช้ได้นะครับจากเกมลีกคัพที่ผ่านมาที่เขาเอาชนะอาร์เซนอลได้สามต่อหนึ่งอ่ะต่อยอดมาจากเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาเล่นดีนะครับเพียงแต่ว่าเขาแพ้นั่นเองนะครับยังมองว่าเวสต์แฮมเกมนี้โดยกระดูกของนักเตะดูดีกว่าโอลิมปิกอสประมาณหนึ่งครับแน่นอนครับกอสแข็งแกร่งใช้ได้ครับแต่เฮียเชื่อว่าเบียดเบียดกันไปแล้วเวสต์แฮมน่าจะได้เปรียบครับประกอบกับการเล่นในบ้านของเวสต์แฮมดูแข็งแกร่งไว้ใจได้นะครับเวสต์แฮมเกมที่แล้วแพ้มาเสียหน้ามาพอสมควรเกมนี้เวสต์แฮมเอาคืนแน่นอนครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ไปที่เวสต์แฮมเจ้าบ้านได้เลยนะครับ ไปที่คู่ปิดท้ายครับเพื่อนๆครับตีสามตรงครับกลาสโกเรนเจอร์พบกับสปาร์ตาปรากนั่นเองครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมครับเรนเจอร์ครับต้นฤดูกาลแกว่งไปพอสมควรนะครับเพราะว่าปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้นักเตะหลักๆค่อนข้างกลับมาแล้วนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเขาครับหน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของดานิโลดาซิวาเช่นเคยนะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ของเขาอ่ะเด่นมากๆครับก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างทางด้านของแซมเลมเมอร์ทำผลงานนี้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในหลังๆครับสปาร์ตาปาครับเล่น สาม สี่ สาม ครับสามแนวรุกเป็นทางด้านของเวชโกเบนมาเซวิชยิงกับทางด้านของแจนคอชกาครับและอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านของจากูเปสิกนั่นเอง ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับในกลุ่มนี้คู่นี้อยู่ในกลุ่ม C นะครับ เจ้าบ้านนะครับกลาสโกเรนเจอร์ครับอยู่ในอันดับสามของกลุ่มครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้มาหนึ่งนะครับมีสี่คะแนนในขณะที่สปาร์ตาปรากครับอยู่ในอันดับสองครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเช่นเดียวกันครับแต่ประตูได้เสียดีกว่าเล็กๆนะครับแต่มีสี่คะแนนเท่ากันคู่นี้เบียดและแย่งกันเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้ใส่กันมันแน่นอนครับไปดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับเรนเจอร์ครับอยู่ในอันดับสองของลีกสกอตแลนด์ครับเล่นไปแล้วสิบเอ็ดเกมชนะแปดแพ้ไปสามครับมียี่สิบสี่คะแนนในขณะที่สปาร์ตาปรากครับเป็นจ่าฝูงของประเทศเช็กครับ เล่นมาแล้วสิบสี่เกมชนะสิบเอ็ดเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนะครับมีสามสิบห้าคะแนน คู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้สามเกมนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกันมาทีมละหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งแต่เกมล่าสุดนะครับที่พบเจอกันมาในเลกแรกที่บ้านของสปาร์ตาปรากเสมอกันมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ ผลงานหกเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเรนเจอร์ครับ ชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้นะครับเหมือนที่เฮียบอกไปตอนนี้เรนเจอร์ต้นฤดูกาลนะเขาสะดุดนานมาพอสมควรนะครับแต่หลังๆเครื่องติดระบบทีมลงตัวแล้วครับตัวเล่นบาดเจ็บก็กลับมาแล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้เลยทีเดียวครับเกมล่าสุดเล่นลีกคัพของสกอตแลนด์นะครับบุกไปถล่มฮาร์ตถึงบ้านเลยครับสามต่อหนึ่งในเกมลีกก่อนนั้นนั้นก็บุกไปยิงดันดีห้าประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าตอนนี้เรนเจอร์กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับในขณะที่สปาร์ตาปาร์คครับหกเกมล่าสุดของเขาก็ไม่ยอมนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเล่นเกมลีกเปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียนส์มาที่สองต่อศูนย์นั่นเองครับ แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านเรนเจอร์ ศูนย์จุดสองห้า ครับเพื่อนๆครับอาจจะไปถึง ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อนๆดูทิศทางน้ำอีกทีแล้วกันครับ เพื่อนๆครับคู่นี้เหมือนบ้านใครบ้านมันเกมที่แล้วเนี่ยในบ้านสปาร์ตาปรากเนี่ยสปาร์ตาปรากเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านนี่อย่างแข็งแกร่งมากๆนะครับในเกมลีกสปาร์ตาปรากของเขาเนี่ยเจ็ดเกมเขาชนะมารวดทั้งเจ็ดเกมแต่ว่าในเกมที่แล้วเนี่ยที่เล่นในบ้านพบกับเรนเจอร์เนี่ยเขาไม่สามารถฉกฉวยความได้เปรียบได้นะครับบอกไว้รู้ว่าเรนเจอร์สู้ได้ดีเกมนี้กลับมาบ้านของที่เรนเจอร์บ้างครับและเรนเจอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วด้วยครับเพื่อนๆครับคู่นี้เฮียเชื่อว่าเรนเจอร์เอาคืนอย่างแน่นอนนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่กลาสโกเรนเจอร์เจ้าบ้านได้เลยครับและให้เรนเจอร์เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามของวันนี้ด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวสรุปอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าเฮียไปในทิศทางไหนนะครับคู่แรกครับตูลูสพบกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกเลยครับ คู่ที่สองครับอาแจ็กซ์พบกับไบรตันครับไบรตันทีมเยือนมาที่ ศูนย์จุดห้า ขออยู่อาแจ็กซ์เจ้าบ้านครับอาแจ็กซ์มีดีพอที่จะเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับคู่ที่สามคาราบักพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับเลเวอร์คูเซ่นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวที่เด็ดประจำวันตัวที่สองนะครับ คู่ที่สี่ครับเวสต์แฮมพบกับโอลิมเปียกอสเวสต์แฮมแฮนดิแคปมาที่หนึ่งเชียร์เวสต์แฮมได้ครับและคู่สุดท้ายกลาสโกเรนเจอร์พบกับสปาร์ตาปาร์คครับเรนเจอร์มาที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้า เชียร์เรนเจอร์ได้เลยครับและให้เรนเจอร์เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับก่อนจะจากกันไปครับตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับรวมถึงมีทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปครับฝากเพื่อนๆแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่เราได้ให้ไว้นะครับในนั้นยังมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ รวมทั้งกิจกรรมดีๆครับเพื่อนๆครับขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันครับเพื่อนๆเรามีเงินสดสามร้อยบาทรอเพื่อนๆอยู่นะครับเพื่อนๆครับร่วมสนุกกันเยอะๆครับทายสกอร์ผลการแข่งขันครับวันนี้เฮียขอเลือกคู่ระหว่างตูลูสพบกับลิเวอร์พูลทายกันมาเยอะๆครับว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่นะครับและใครเป็นคนยิงประตูแรกนะครับขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าเฮียหมาร่วมสนุกด้วยครับคู่นี้เฮียหมานะครับจะร่วมสนุกจะทายว่าตูลูสหนึ่ง ลิเวอร์พูลสามนะครับคนยิงประตูแรกคือหลุยส์ดีอาร์สประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับทายลงมาที่ช่องของคอมเมนต์ครับกันมาเยอะๆครับลุ้นมีเรามีรางวัลนะครับเงินสดสามร้อยบาทเราแจกเพื่อนๆอยู่นั่นเองนะครับขอเงื่อนไขที่เดียวครับเมื่อเพื่อนๆทายถูกแคปหลักฐานยืนยันส่งมาที่ไลน์ของเรานั่นเองครับที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี เพื่อแสดงตัวรับของรางวัลนั่นเองครับฝากกิจกรรมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะตลอดนะครับฝากไว้ด้วยครับกับทัศนะฟุตบอลดีๆแบบนี้และกิจกรรมดีแบบนี้ในทุกๆวันที่เฮียหมาเอามาฝากนะครับวันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ